วันนี้หมอก็เติมเป็น ทรี ดี Lifting นะคะ เพื่อเติมเต็มบริเวณนี้นะ ชั้นลึก ชั้นกลาง ชั้นตื้นนะคะ ดึงผิวบริเวณหางตาขึ้นด้วยคุณทิพย์เนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับใต้ตาเนาะที่ลึกนะคะ ก็มีประวัติว่าไปผ่าตัดเอาถุงใต้ตาออกด้วยใช่ไหมคะ หลังจากนั้นก็รู้สึกว่ามันมีความลึกมากขึ้น ก็สังเกตได้เลยว่าก่อนทำเนี่ยใต้ตาจะค่อนข้างลึกถ้าเทียบกับข้างนี้นะ ข้างนี้คือยังไม่ได้ทำนะคะ ทีนี้เนี่ยการแก้ของหมอก็คือว่าเราสามารถที่จะแก้ตรงนี้ด้วยการเติมฟิลเลอร์ได้นะ หลังจากที่เราเติมไปเรียบร้อยนะคะ ข้างที่ทำไปแล้วจะเห็นได้เลยนะว่าใต้ตาเนี่ยดูเต็มขึ้นนะคะ ชัดเจนเลย ด้วยเทคนิคของการเติมฟิลเลอร์นะ วันนี้หมอก็เติมเป็น ทรี ดี Lifting นะคะ เพื่อเติมเต็มบริเวณนี้นะ แล้วก็ไล่ระดับชั้น ชั้นลึก ชั้นกลาง ชั้นตื้นนะคะ แล้วก็ดึงผิวบริเวณหางตาขึ้นด้วยนะคะ จะช่วยลิฟต์หน้าขึ้นไปด้วย นี่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเป็นการปรับรูปหน้าทั้งหมดเลยนะคะ ของคุณทิพย์ ซึ่งยังไม่เคยทำฟิลเลอร์มาก่อนเลย หลังทำเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าหน้าเนี่ยดูยกขึ้นด้วย แล้วก็หลายๆส่วนดูสดใสขึ้นนะคะ หน้าก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ใต้ตาดีขึ้น ร่องแก้มก็ดีขึ้นนะคะ หน้าจะดูละมุนแล้วก็อ่อนเยาว์มากขึ้นนะคะ
Lucrecia Clinic.